มาค่ะ เราจะเล่นเกม Super Gear เป็นเกมยังไง นี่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 มันจะมีคะแนนสแตมป์บอกตามช่อง อ่ะมันยังไม่ขึ้นไฟยังไม่ขึ้นไฟ
The jackpot is 100 tickets.
นี่แจ็คพอต 100 นี่มาแล้วไฟมาแล้วไฟตัวเลขนี่
100 tickets, but you have to get it in the middle.
เราต้องทำลูกบอลให้ตกให้ได้ถึง นี่ช่อง100มีช่องเดียว แล้วก็จะเป็น5สแตมป์50สแตมป์ไล่ไป อ่ะ วันนี้ลูกชายอ่ะ ลองสักสองเกมให้ดูดิสองสามเกม มาแล้วบอลมาแล้วมันมาแล้วตกไหม
โอ้ยเอา
โอ้
Five tickets.
Five ticket เอามามาเอ้ย
เฮ้ย
ห้าห้าเบาเบาเอ้ยเอ้ย เท่าไหร่ 15
ได้
เอามามาช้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 าๆไม่ต้องรีบ ค่อยๆโอ้เท่าไหร่
15.
15
ได้อยู่ได้อยู่ปะว่า
ไม่ได้อ่ะลองอีกรอบ one more time แจ็คพอตเลยนะ ได้ไหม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  โอ้
เลย
อีกรอบอีกรอบอ่ะอ่ะแก้มือแก้มือให้ได้ให้ได้ ไม่ได้แล้ว game over <laughs> ไม่ละอ่ะครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้าย เอาลงไหม เอาเอาอ๊บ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 เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้ไม่ได้แล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยไม่ได้แล้ว
โอ้ย
ตายได้เท่าไหร่ทั้งหมดเล่นไม่กี่เกมล่ะ
Five tickets again.
ฮะ
Five tickets again.
ได้ทีละห้าห้าห้า15ยากมากแจ็คพอตแต่ทำได้ แต่เคยทำได้
จริงจริง
ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้าย
Five again.
ครั้งนี้จะไม่ยอมแล้วนะพอแล้วนะ ไม่ได้แล้ว จบจบห้าได้แค่ห้า
Five again.
<laughs> โด
Okay, let a real professional play.
ตาแดดไหนซิโชว์ step ให้ลูกดูหน่อยซิว้าวแน่ใจว่าทำได้หรือเปล่าดัดดัดอุ้ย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 เฮ้ย100เหรอ
15.
15
Close then.
กล้องมันดูไม่ค่อยชัด
It's not go
นี่เขาต้องค่อยๆเบาเบาได้เบาเอ้ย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 เอากลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าห้า
It's not go fast.
ไม่ไม่ไม่ ได้เปล่าได้เปล่าโอ้ห้า ไปค่ะไปค่ะไปก็ไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้ค่ะ ได้ไหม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 เกือบ50ก็ยังดีนะ50โอ้โหห้า
ไม่ใช่50
ไม่ได้แล้วไม่ได้ game over
One more.
<laughs> มันมอยเงี้ย
ไม่แต่งจากลูกเลย
นี่มันจะมีตัวหมุน โอ้ห้า ไม่ทันละ อ่ะ last one เอา มา <laughs> ได้อ่ะ สองคนเลยทั้งพ่อทั้งลูกมา my turn ต่อไปแม่ละ เดี๋ยวแม่จะเล่นให้ดูนะลูกๆ โอ๊ยยัง
Okay.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห
Five tickets.
ล็อกอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เอาเล่นกด ค่อยๆเบาได้เบาเบาได้เบาอุ้ย
<laughs> What'd you get? 15?
เอ้ย
50! Nice.
ว้าว
Mom is the best. Mom is the best. She get 50. Last time, last time.
อะไรล่ะ
<laughs> You already get 50.
ฉันเพิ่งเล่นได้สองครั้งยังมาล้างถามเงี้ย No, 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 no.
Five tickets.
One more time. ได้ยังอ่ะ
Okay.
โอ้
Five tickets.
One more time.
You have one more. You still have one ball.
อ้าวเหรอ
Yeah.
เอ้า
I think so.
สแกนได้
<laughs>
โอ้ no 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 no
5 tickets. I think one more, yeah.
เบาได้เบาเบาได้เบา
Okay, slowly, slowly.
โอ้ no ไม่ได้
5 tickets. Wait, I think you still have more. Stop scanning it.
เกมหนึ่งอะน่าจะได้สแกนครั้งหนึ่งได้200ครั้งใช่ไหมคิว
Oh, 25, 25, maybe?
Have to go.
25.
ว้าว 50
50. Nice. 50 tickets. Wait, don't scan it again.
โอเค
Yeah, I thought you had more.
ไปทางขวาดีกว่า โอ้ no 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 no
5 tickets.
Have more?
Maybe. Yep.
Yes. เบาเบาเบา
อุ้ยเกินปุยมุยอุ้ยเกินปุยมุย
5 tickets. No, I think you're done.
อ๋อได้
Super Gear.
Mom is the
Super Gear. Mom is definitely the best.